ครับ เราจะมาฟังทีละกลุ่มกันเนาะมา เชิญทุกท่านครับเชิญทุกท่านมาล้อมกลุ่มหนึ่งครับเพื่อจะฟังว่ากลุ่มหนึ่งคิดเห็นยังไงเนาะ
ระหว่างนี้เราจะถ่ายทอดสัญญาณผ่าน Facebook Live นะครับ
นะครับ มาเชิญทุกท่าน ครับ
Facebook Live จะไลฟ์ไปด้วยนะครับ
เชิญกลุ่ม2 3 4ครับทุกท่านครับมานี่มาฟังกลุ่มนี้เลยครับ
ท่านจะได้ไปย้อนดูได้นะครับ อ่ะเราขออนุญาตเริ่มต้นจากกลุ่มแรกขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่1ครับเชิญครับ
มาเชิญเลยเชิญเลยทุกท่านมาเชิญทุกท่านครับทุกท่านครับมาลองฟังดูกลุ่มที่หนึ่งเลยมาถ่ายรูปครับดีกว่า
ครับ กลุ่มที่หนึ่งคือ มีทั้งหมด 10 ท่านนะครับผมถูกเลือกมาเป็นผู้ บรรยายนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย จับจูดว่าเราเรียก <laughs> จับจูดก็คือพูดถึง ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเนาะ ผมกิตติชยนันท์สร้อยเสนานะครับ เป็นผู้ บรรยายแทนกลุ่มที่หนึ่งนะครับสรุปตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่5ก็ต้องดูไปด้วยเพราะว่ามันเป็นเวลาที่กระชั้นชิดนะครับ
ขออนุญาตครับคุณพ่อขอแทรกคุณพ่อมีเวลา5นาทีครับเชิญครับ
โอ้ครับ การภาษาวัฒนธรรมท้องถิ่นกับวัฒนธรรมดิจิตอลนะครับความเข้มแข็งของพวกเรานะโดยมีจุดยืนจุดเด่นที่ความเรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ในการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นการ ทำงานร่วมกันไม่ว่าการเชื่อมโยงภาค การเกษตรเช่นครัวไทยเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่า เชิงสุขภาพพร้อมพลังชุมชนที่เฮฮาปาร์ตี้อยู่ด้วยกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีด้วยใช้การเทคโนโลยีด้วยทาง AI TikTok อะไรมาสร้างมูลค่าให้กลุ่มพวกเรามันเป็นการสร้างมูลค่าตัวนี้เกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อความสามัคคีเกิดขึ้นด้วยการผ่อนคลายด้วยการบอกต่อกันไปหรือสอนในกลุ่มของจังหวัดเราด้วยนะครับแล้วก็ เอกลักษณ์ของเราที่ดีที่สุดก็คือเรื่องข้าวหอมมะลิ เรื่องชาใบข้าวหรือว่าข้าว ข้าวกล้องงอกเขียวอะไรพวกนี้มีเกิดขึ้นก็ต้องได้มาตรฐานโดยเฉพาะที่จะต้องได้นะครับตามความหมายจุดแข็งนะครับมีความเข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวการมีความสมัครสมานสามัคคีพัฒนาการเรียนรู้และพัฒนาการนำสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ในกลุ่ม ในองค์กรในสมาพันธ์ที่มีไทยภาคอีสานเนี่ยเพื่อที่การต่อยอดนะให้มันเกิดสมาชิกหรือเป็นมิติใหม่ๆในสมาชิก แล้วก็มีความรู้ความสามารถร่วมงานกันทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศนะครับ
ไปคำถามข้อที่2ครับ
ข้อที่2นะครับติดตามข่าวสารในกลุ่มในเพจและก็ติดตามผู้ประกอบการรายย่อยปัญหาต่างๆเชื่อมโยงในไลฟ์ในเพจ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ใช้การสื่อสารอย่างรวดเร็วและโปร่งใสกำหนดเป้าหมายร่วมกันชัดเจน ใช้เทคโนโลยีเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารกลไกการตัดสินใจร่วมกันนะครับ แล้วก็มีการประสาน10คิดนะครับ คิดพูดทำมีเป้าหมายร่วมกัน ชัดเจนโปร่งใสไร้ร่องรอยต่อนะครับ แล้วก็รับนโยบายมาแล้วต้องทำทันทีไม่ต้องดองงานนะครับ แล้วก็เรียนรู้ศึกษาและระบบใหม่ๆของ AI นะครับจากส่วนกลางหรือส่วนต่างๆที่ให้โอกาสนะครับทำโครงการต่างๆเข้าสู่ส่วนกลาง ให้มีงบประมาณในการทำงานใช้จ่ายในการบริหารจัดการบุคลากรหรือว่า เรื่องการดำเนินงานต่างๆนะครับ
ข้อที่ 3 pain point ครับ
ข้อที่3 ครับ
pain point
เรื่องงบประมาณนะครับ แล้วก็จัดงบประมาณเรื่องเงิน เติมเต็มให้เพียงพอทุกอย่างง่ายหมดจบแล้วก็สำเร็จ ข้อจำกัดด้านทรัพยากรและความรู้เงินทุนการตลาดบัญชี ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน อินเทอร์เน็ต ความรู้ ให้ซับซ้อน ของระเบียบ การขอสินเชื่อและเอกสารตรงมันเยอะ และการแข่งขันธุรกิจใหญ่เนี่ยและบุคลากรที่มีทักษะนะครับ ขาดองค์ความรู้และเครือข่ายไม่เข้าใจในบทบาทและหน้าที่นะครับ ส่วนข้อที่ 4 อยากให้สมาพันธ์จัดสรรงบประมาณในการบริหาร จัดการและอบรมบุคลากร อยากให้สมาพันธ์จัดสรร ระบบต่างๆ ให้ครบวงจรเพื่อพัฒนา สินค้าต่างๆ เป็นสมาชิกต้องให้มีเงินสนับสนุนก่อน ขอความคิดเห็นเป้าหมายชัดเจนแนวเดียวกัน แล้วก็ผู้นำรุ่นเก่าต้องเป็นพี่เลี้ยงที่ดีสำหรับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่หรือรุ่นหลัง ชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษา ให้มีงบประมาณด้านการศึกษาที่มีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็สรรหาจากผู้มีประสบการณ์ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆ ให้มีความสำคัญกับผู้ ประกอบการมอบโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำงานให้พิสูจน์ตัวเองได้
พรพิเศษครับพ่อ
ข้อที่ 5 ขอให้สมาพันธ์ SME ไทยเป็นฝันขององค์กรตัวเล็ก คืออยากให้สมาพันธ์ ให้นำคนพื้นล่าง มาร่วมทำงานกับ สมาพันธ์นี่คือตัวหนังสือของแม่นะครับ อยากให้สมาพันธ์มีกองทุนในการขับเคลื่อนงานเป็นของตัวเอง และให้สมาพันธ์มีความสามัคคี ร่วมมือกัน การผลักดันโครงการต่างๆ อยากให้สมาพันธ์มีงบประมาณเยอะๆ เพื่อมาสนับสนุนผู้ประกอบการตัวเล็กๆ ที่ไม่มีทุน ฝันอยากให้ท่านช่วยส่งเสริมสมาชิกในเรื่องการตลาด ลองมาดู และแม่ค้าแม่ขายที่มีการศักยภาพในการลงทุนในการตลาดตามที่มีต้นทุนหมุนเวียนให้ ไม่สิ้นสุด อยากให้สมาพันธ์มีการสนับสนุน จากภาครัฐโดยตรง อยากให้สมาพันธ์มีสำนักงานทุกจังหวัด อยากให้สมาพันธ์มีงบประมาณบริหารจังหวัด ระดับจังหวัดและ เพื่อการบริหารงานบุคลากรและสินค้าต่างๆ นี่คือกลุ่มที่ หนึ่งครับผมดรบิ๊กครับ
กลุ่มที่ 1ครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่1เอาเคลื่อนมาที่กลุ่มที่2ครับส่งไมค์ต่อที่นี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกลุ่มที่สองนะครับมาพวกเรามาดูเขาว่ายังไงกันบ้าง
ด้านหน้า คุณมีเวลา5นาทีขอเชิญตัวแทนส่งไมค์ต่อได้เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มที่2ดังๆเชิญครับ
เชิญทุกท่านครับฟังกลุ่มที่สองเนาะครับ
กับสวัสดีครับผมทวีชัยผู้มาลีครับรองประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดนครพนมครับ
ข้อ1จุดแข็งเสน่ห์ SME ไทยภาคอีสานครับ
ภาคอีสานเรามีอัตลักษณ์เอกลักษณ์แล้วก็วิถีชุมชนที่เป็นพื้นถิ่นอีสานครับก็จะมีภาษาอาหารประเพณีรวมถึงเครื่องจักสานที่สามารถผลิตเองในชุมชนได้ครับอันนี้คือสามารถเอาตัวรอดเองได้ในสมาชิกในชุมชนและสามารถทำตลาดสู่ สายตาของชาวโลกได้ครับ แล้วก็สำคัญคือตอนนี้เรากำลังมีโลจิสติกที่ดี แล้วก็อนาคตโลจิสติกเนี่ยเราสามารถเปิดประตูมังกรได้เรามีแขกอยู่ที่พร้อมจะ support เราคือต่างชาติทั้งเวียดนามและจีน 1,500 ล้านคนที่เขาพร้อมจะมา ศึกษาวิถีชีวิตชุมชนของเราได้ครับ
ข้อที่2เลยนะครับการทำงานระหว่างสมาพันธ์ส่วนกลางกับสมาพันธ์จังหวัดในภาคอีสานเชิญครับ
ข้อที่2นะครับก็จะมีเสนอแนวทางให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างสมาพันธ์ส่วนกลางและภาคอีสานครับอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์ก็ได้ครับเพื่อให้มีแนวทางและความเสมอภาคและก็การทำงานที่ไปสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันครับ แล้วก็มีการกระจายข่าวสารและประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องครับในไลน์กลุ่มก็ได้ครับแล้วก็ใน Facebook Page ก็ได้ครับ
ข้อที่3 pain point อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ในการทำงานร่วมกันครับ
ข้อที่3นี่คือคณะกรรมการในพื้นที่ในจังหวัดก็บางหลายๆท่านหลายๆหน่วยงานก็หลายๆส่วนยังไม่มี ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ครับก็จะเสนอให้มีการจัดประชุมให้ความรู้ให้กับความเข้าใจให้กับกรรมการในบทบาทหน้าที่ของตัวเองครับที่ว่าได้รับตำแหน่งมา แล้วก็ให้มีจิตสำนึกในการเป็น จิตอาสาเราคือ SME เราคือจิตอาสาเราต้องมีจิตสำนึกในการที่เราจะเป็นจิตอาสาครับ แล้วก็มีงบประมาณค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนในส่วนของภาคพื้นถิ่นอีสานแต่ละจังหวัดครับในการจัดสัมมนา ให้ความรู้แต่ละหน่วยงานครับ
ข้อที่4จะสร้างผู้นำรุ่นใหม่อย่างไรเชิญครับ โอเค
<laughs> ข้อที่4ก็ เป็นในการสร้าง Young Smart ครับก็จะมีการจัดอบรมคือสิ่งแรกคือที่ต้องทำคือการเชิญชวนลูกหลานของพวกเราก่อนของกรรมการรุ่นใหญ่ก่อนแล้วก็เชิญชวนลูกหลานมาเป็นสมาชิกมาเป็นกรรมการครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คือจัดอบรมรุ่นใหม่ก็คือเข้าไปสู่สถานศึกษาที่มีระดับการเรียนรู้ในเรื่องของ เทคนิคบ้างในมหาลัยเทคนิคที่มีการเรียนการสอนในเรื่องของเชิงพาณิชย์ครับให้เขาได้เรียนรู้การเรียนการสอนแล้วก็วิธีการค้าขายเพื่อให้รู้จัก SME หน้าที่ของ SME ครับ
พรวิเศษ1ข้อเพื่อเปลี่ยน SME ไทยให้เป็นองค์กรในฝันครับ
อันนี้สำคัญเลยครับ ต้องเปลี่ยนหน้าที่ขององค์กร SME ให้มีเป็นแหล่งเงินทุนโดยใช้ ความสามารถของสมาพันธ์ความ ที่เราเป็นสมาพันธ์ SME เรานะครับ ใช้งบประมาณดึงงบประมาณจากภาครัฐ มากองอยู่ที่ SME แล้วก็ตั้งคณะกรรมการในการพิจารณางบประมาณที่จะไปช่วยกับ รากหญ้าครับเพราะว่ารากหญ้าเนี่ยโอกาสที่เขาจะเข้าถึงหน่วยงานพวกนี้ยากมากๆครับเพราะว่าเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเรื่องความรู้เรื่องภูมิปัญญาเนี่ยมีแต่ว่าเรื่องของระเบียบการต่างๆ ที่จะเข้าถึงหน่วยราชการนะยากครับ
เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่ 2 ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เดินทางมาถึงกลุ่มที่
เราไปกลุ่มต่อไปครับ
3 ส่งไมค์ต่อเลยฮะตัวแทนเชิญข้างบอร์ดเลยครับเชิญท่านประธานท่านรองครับ คุณมีเวลาเช่นกัน 5 นาที เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆมามุงดูทางนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากคำถามแรกจุดแข็งหรือเสน่ห์ของสมาพันธ์ SME ไทยภาคอีสานเชิญครับ
ค่ะจุดแข็งของเรานะคะกลุ่มเรานี้ประกอบด้วยท่านประธานกลุ่มจังหวัดที่ดูแลขอนแก่นแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ดร.ประกอบของเราประธานกลุ่ม หนองบัวลำพู ประธานหนองบัวลำพูนะคะแล้วก็คณะกรรมการร่วมทีมเราทั้งหมดนะคะจุดแข็งของเรา ทั้งหมดมีประมาณ8ข้อดังนี้ ความแข็งแรงของเครือข่ายชุมชนทั้งหมด20 จังหวัดในภาคอีสานส่วนที่2ก็เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่ชัดเจนแต่ละจังหวัดมีอัตลักษณ์ ผลิตภัณฑ์สินค้าของแต่ละจังหวัดนะคะชัดเจนอยู่แล้วแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกัน ลำดับที่3ความอึดอดทนแล้วก็ปรับตัวเก่ง ขยันอดทนเสียสละแล้วก็ปรับตัวเก่งทุกสถานการณ์ทุกสภาพนะคะ นี่คือความเสียสละของจิตอาสาของที่พวกเรามาทำ สมาพันธ์ SME ไทยนะคะ ประจำแต่ละจังหวัดพื้นที่แต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะแล้วก็ลำดับที่4ต้นทุนที่ได้เปรียบ สมาพันธ์ของเราแต่ละจังหวัดมีต้นทุนแตกต่างกันข้อได้เปรียบก็คือ ต้นทุนความเสียสละ ความอดทน นะคะต้นทุนของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ประตูสู่ต่างประเทศก็คือผลิตภัณฑ์เราเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์แต่ละจังหวัด นำสู่ต่างประเทศเอเชียเช่น นำสินค้าส่งต่อ สู่ประเทศลาวพม่าหรือเชื่อมโยงกับ Bitkub นี่คือการเชื่อมโยงของสมาพันธ์ นะคะ Bitkub ไทยของเราลำดับที่6ผู้นำเครือข่ายเข้าใจพื้นที่ ผู้นำเครือข่ายแต่ละจังหวัดต้องเข้าใจบริบทของแต่ละพื้นที่ แล้ว แต่ละจังหวัดก็เข้าใจบริบทแต่ละจังหวัดเช่นกันเราจะเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ แต่ละ อย่างเราจะเชื่อมไปทางภาค เหนือภาคกลาง เราจะเลือกผลิตภัณฑ์แบบไหนเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์แบบไหนข้ามไปต่างประเทศข้ามไปเอเชียอันนี้เบื้องต้นนะคะ
อันนี้ข้อ1นะครับรบกวนกระชับเวลานิดหนึ่งครับไปข้อที่2ครับการทำงานระหว่างสมาพันธ์ส่วนกลางกับสมาพันธ์จังหวัดในภาคอีสานเชิญครับ
วางแผนแนวทางการทำงาน SME เช่น
โอเคมาพี่มา
เชิญเลยครับท่านประธานฟังอยู่ครับ
ด้านนี้ก่อนยังไม่หมด อันนี้ข้อ2
ข้อ2ครับท่าน
ข้อ 2 แนวทางการทำงานของ SME เช่นการประชุมนะคะพบปะแล้วก็แกนนำ
ขอบคุณมากพี่เดินทางปลอดภัยพี่นะ
ของแต่ละจังหวัดเราจะต้องพบปะกรรมการแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดร่วมกัน ข้อ2นะคะขยายช่องทางสื่อสารทั้ง ออนไลน์นะคะประชุมได้ทั้งออนไลน์ประชุมได้ทั้ง สถานที่ที่ส่วนกลางเชิญเราเข้าไปร่วมประชุมนะคะวางแผนร่วมกันวางแผนเป้าหมายร่วมกันทั้งส่วนกลางภาคอีสานแต่ละจังหวัดวางแผนร่วมกันข้อ4โครงสร้างสื่อสารที่ชัดเจน ชัดเจนยังไงชัดเจนมาจากส่วนกลางส่งลงมาที่ภาคแต่ละภาคภาคก็ส่งสื่อลงมาแต่ละจังหวัด ประธานแต่ละจังหวัดส่งต่อไประดับอำเภอนี่คือความชัดเจนของการสื่อสารกระจายอำนาจการตัดสินแบบมีกรอบ มีกรอบยังไงสัมพันธ์แต่ละสภาส่วนกลางมีกรอบอยู่แล้ว ประธานภาคประธานจังหวัด ลงมาประธานอำเภอทุกคนมีกรอบทั้งนั้นไม่นอกกรอบถ้านอกกรอบก็คือไม่ได้อยู่ในสมาพันธ์ กรอบตรงไหนมี เช่น ค่าวิสามัญเรามีกรอบอยู่แล้วทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะอันนี้คือจุดยืนของสมาพันธ์แผนงานที่ยืดหยุ่นตามบริบทในพื้นที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้นำพัฒนารุ่นใหม่มีทัศนคติที่ดีสร้างทัศนคติให้เป็นบวก นะคะพัฒนาศักยภาพคนวัฒนธรรมร่วมกัน กลไกแล้วก็ติดตามป้อนกลับนะคะส่วนกลางป้อนมาภาคป้อนมา จังหวัด จังหวัดป้อนไปที่อำเภอก็เรียกกลไกติดตามป้อนกลับทันที นะคะสุดท้ายก็อยู่ในกรอบด้วยสื่อสารเชิงรุกต่อสาธารณะนะคะ พอมีกรอบต้องสื่อสารให้อยู่ในกรอบเช่นกันมีจิตอาสาเข้าถึง
รบกวนกระชับเวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆรออยู่ครับคำถามข้อที่3
นะ ประชา โอเคค่ะ
pain point อุปสรรคในการทำงานครับพี่ไม่ต้องทุกข้อเป็นสรุปรวมได้ครับพี่เชิญครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวส่งมอบงานค่ะ
ครับข้อ 3 เอาแค่ 3 ข้อ สรุปครับคือ ทุกหลายคนเนี่ยส่วนหนึ่งยังมีความรู้สึกว่าเสียเงินเสียเวลานี่คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อ 2 ก็คือหลายคนมีความรู้สึกว่าไม่มีอำนาจและทรัพยากร นะครับ ข้อที่ 3 คือ ทุกคนนะครับไม่อยากเสียเวลาในเรื่องของเอกสาร อันนี้คือความรู้สึกครับข้อนี้ครับ
ข้อ 4 ครับ Smart SME จะสร้างยังไงครับผมเชิญครับ
เชิญครับ
ข้อ 4 นะคะ ประชาสัมพันธ์รวมจัดอบรมให้ความรู้เชิญชวนคนรุ่นใหม่ ให้รู้จัก
อ๋อ
SME
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวขอสรุปตรงนี้ก็ได้ครับผมลืมครับ
ค่ะ
คือหนึ่งคือ สร้างพลังและ แรงดึงดูดใจคนรุ่นใหม่ครับ สองก็คือรับฟังไอเดียและให้มีส่วนร่วมนะครับให้มาก สามก็คือมอบหมายนะครับ แล้วก็ให้ตำแหน่งแล้วก็ส่งเสริมให้เขาทำครับ นี่คือข้อนี้ครับ
ข้อสุดท้ายครับพรพิเศษ1ข้อครับเชิญครับ
พรพิเศษหนึ่งข้อ
ข้อที่5ครับ
ข้อที่ห้าเชิญ เดี๋ยวผมเขียนไปไหน
ข้อที่ 5 อยู่หน้าไหน
อ๋อที่ข้างนี้ฮะ พรพิเศษคือ บ้านที่ทรงพลังอบอุ่น ให้มีอำนาจและมีการต่อรองครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มที่3ครับมีเพิ่มไหมครับ
เดี๋ยว มีเพิ่มค่ะ
เชิญครับ
ช่วยการขายได้มากกว่าการอบรมเป็นเพื่อนร่วมทางที่ไม่ใช่ผู้ปกครอง สร้างความ หวัง นะคะสร้างความหวังและทำมาหากินและสร้างความหวังและศักดิ์ศรี การทำมาหากินที่เสมอภาคนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ใช่แค่เป็นผู้แทนเข้าใจคนตัวเล็กจริงไม่ใช่แค่เป็นผู้แทน ช่วยการเชื่อมโยงนะคะกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัดให้ได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะคะคณะกรรมการสมาชิกสมาพันธ์ร่วมใจกันเป็นหน
โอเคคึรับ
่งเดียวของภาคอีสาน
เดี๋ยวทุกความเห็นจะส่งต่อไปที่สมาพันธ์ครบทุกใบครับขอเสียงอีกครั้งให้กลุ่มที่ 3ครับ
เยี่ยมครับ ครับขอบคุณมากครับ
มาถึงกลุ่มที่4ด้านหลังครับเรียนเชิญตัวแทนข้างบอร์ดเลยครับคำถามที่1จุดแข็งหรือเสน่ห์ของสมาพันธ์
ครับ
SME อีสานคืออะไรเชิญครับ
ครับทดสอบครับก็กราบเรียนท่านประธานสมาพันธ์และก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับอ้าวสั้นๆเลยเนาะที่หนึ่งเลยคือเรามีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าในวัฒนธรรมรวมถึงวัฒนธรรมด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาจากพื้นที่เนี่ยจะมาจาก พื้นถิ่นนะครับ มีวัฒนธรรมซึ่งเชื่อมโยงกันครับตัวนี้เลยครับ ต่อไปเลยนะครับ
ข้อที่ 2ครับการทำงานร่วมกันกับส่วนกลางครับ
ต้องการให้มีกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับ แล้วก็ ต้องมี ให้ประธานภาคเนี่ย แล้วก็ประธานจังหวัด มีการจัดประชุมทางออนไลน์ออฟไลน์เดือนละครั้ง เพราะว่าจะได้ลดค่าใช้จ่ายค่าเดินทางไปด้วยนะครับ แล้วก็3ต้องการให้มีส่วนกลางเนี่ยอยากให้มีแผนการทำงาน ร่วมกันระหว่างส่วนกลางกับภาคครับ เราจะได้มีภาพชัดเจนจะได้เตรียมงาน เพราะว่าถ้าเรามาทำมาเลยเนี่ยคือออกจะอาจจะได้ไม่เต็ม 100% แต่ถ้าเรามีแผนงานหรือวางแผนเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จได้นะครับ และส่วนกลางก็มีงบประมาณให้ด้วยนะครับ
ข้อที่3 pain point หรืออุปสรรคในการทำงานครับ
ที่สำคัญเลยนะครับก็เรื่องของค่าสมัครอาจจะ ลดลงสักนิดหนึ่งได้ไหมเพราะว่าเราเข้าใจอยู่ว่าท่านเอาปัจจัยตัวนี้ไปเป็นค่าบริหารจัดการต่างๆทีนี้ถ้าสมมติว่าท่านอาจจะมีช่องทางอื่นๆที่เอามารวมกันจับตัวนี้ได้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อสำคัญที่อย่างหนึ่งนะครับเรื่องของค่าสมัครนะครับแล้วก็สองนะครับ ของประโยชน์ ก็คือสมาชิกเนี่ยเขายังมองไม่เห็นประโยชน์ว่าเขาจะได้อะไรที่เขาเข้ามา ครับต้องชี้หรือไม่ก็ประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงว่าเขาจะได้อะไรนะครับ แล้วก็สามารถนำความรู้หรือว่าที่เราเข้ามาเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือต้องมีจิตอาสาก็เข้าใจอยู่นะครับว่าแต่ละท่านมีจิตอาสาแต่ว่าภารกิจหรือว่าบทบาทหน้าที่คือภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าหมวกหลายใบใช่ไหมครับ
สร้างผู้นำรุ่นใหม่อย่างไรครับพ่อ
ที่สำคัญเลยคือเราต้องชี้ให้เขาได้เห็นประโยชน์ว่าเขาจะได้อะไรที่เขาเข้ามานะครับเพราะว่าแต่ละท่านนี่ก็มีเรื่องของ การเรียนรู้ที่เขาเรียนมาในสายไหนเขาจะไปแถวนั้นแต่ถ้าเราสร้างประโยชน์หรือว่าสร้างมองให้เขาเห็นว่าเขาจะได้อะไรครับ
ทางออนไลน์หรือหลายช่องทาง
ครับก็จะมี สื่อสารไปในหลายช่องทางนะครับให้เขาได้รับรู้นะครับว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็มีการคัดเลือก ยังสมาร์ทนี่คือยกให้เขาขึ้นมาได้เห็นว่าเขามีความสามารถทักษะอะไรนะครับแล้วก็ ทั้ง ระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศแล้วก็มีการไป ศึกษาดูงานด้วยให้เขาไปศึกษาดูงานเขาจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็กลับมาพัฒนาอีกทีหนึ่ง
ศึกษาที่ไหนนะดูงานต่างประเทศ
ต่างประเทศตรงไหนที่มีนะครับ
พรวิเศษที่อยากจะได้ครับ
สองข้อไม่ใช่หนึ่งข้อ
100,000 ถึง 1 ล้านบาทครับอัตราดอกเบี้ยต่ำระยะเวลา3 ปีให้ผู้ประกอบการ ได้มีกำลังขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเข้าใจว่าเพราะบางท่านเนี่ยติดเงื่อนไข ไปขอเนี่ยยากมากกว่าจะได้ใช่ไหมครับแล้วก็ผลักดันให้เป็นนโยบายเพื่อช่วยเหลือ SME
นโยบายของรัฐบาลนะครับ
ใช่ครับเป็นนโยบายเลยครับก็ ให้ SME สามารถ ไปได้ไปต่อได้นะครับผม
เรียบร้อยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กลุ่ม
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะครับ
ที่
มากครับ
ขอบคุณครับ
4
ไปเราไปกลุ่มสุดท้ายครับพี่
เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วฮะเชิญทุกท่านทางนี้ครับตัวแทนกลุ่มที่5ครับยืนข้างบอร์ดเลยครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จปั๊บท่านประธานจะมีคอมเมนต์ต่อเนื่องสักเล็กน้อย เชิญกลุ่มที่5ข้อแรกจุดแข็งครับของสมาพันธ์ SME อีสานเชิญครับ
ครับก็คือเชื่อมโยงทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศครับ ข้อ 2 ก็คืออึดถึกทนสู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับ ข้อ 3 ก็คือเราจะเอากันไม่ทิ้งกันครับ เอากันในที่นี้ก็คือว่าเราจะเอาผู้ประกอบการตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจะไม่ให้ใครไปอยู่ข้างหลังเรา เราจะจับมือกันเดินข้ามฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้ครับ แล้วข้อ 4 ก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับครับ ข้อต่อไปครับ
ข้อที่2ครับทำงานร่วมกับส่วนกลางยังไงดีฮะ
ก็คือแยกบทบาทหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน เข้าใจสถานการณ์ ช่วยให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีครับ แล้วก็ข้อ 2 ก็คือการทำงานควรเป็นข้อมูลชุดเดียวกัน แล้วก็ ข้อมูลชุดเดียวกันทุกระบบการทำงาน จากการสั่งการเป็นการร่วมมือกันครับ ครับต่อไปเลยครับ
ข้อที่3 pain point อุปสรรคในการทำงานครับ
ก็คือการเข้าถึงการตลาดเข้าถึงแหล่งเงินทุนครับอันดับแรกเลยพอเราเข้าถึงปุ๊บแล้วก็อันที่2ก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างแบรนด์ให้กับ กลุ่มสมาชิกที่เป็นไมโคร SME นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ มีแหล่งเงินทุนที่ปลอดดอกเบี้ยหรือไม่ก็ดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกอบการตัวเล็กครับ
จะสร้างผู้นำรุ่นใหม่ยังไงดีครับ
ก็คือจะตั้งโครงการ New Gen Young Smart ครับ New Gen Young SME ครับ ก็คือจะสร้าง New Gen เนี่ยขึ้นแต่ละอำเภอ ให้แต่ละอำเภอเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่ตำแหน่งที่ชัดเจนเขาสามารถตัดสินใจได้แล้วก็เสนอความคิดเห็นได้ครับ
อยากขอพรอะไรให้สมาพันธ์ SME ไทยครับ
อันนี้
ข้อ 5 ครับผม
ก็คือสร้างงานให้มั่นคงสร้างคนในชุมชนให้แข็งแรงเข้มแข็งครับ แล้วก็เพิ่มอาชีพใหม่ให้กับ ฐานรากของเศรษฐกิจชุมชนครับ
ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่ 5 เชิญทุกท่านนั่งเก้าอี้ก่อน
เยี่ยมเลยครับ อ่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านรองกับท่านประธานด้านหน้าดีกว่าทุกท่านจะได้เห็นชัด
หรือเราจะได้นั่งหน่อยไหมก็นั่ง
ๆโอเค
สบายๆไหม โอเคไป
โอเคเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านสักครู่นะครับ
งั้นทุกท่านเชิญนั่งเลยครับเดี๋ยวทางท่านประธานจะได้
ทุกท่าน
แลกเปลี่ยนกับท่านครับ
นั่งประจำที่เดี๋ยวผมจะมีเวลาให้ผ่อนคลายอิริยาบถแป๊บหนึ่ง
เอาล้อมวงนี้เหรอมา ทุกท่านครับขออนุญาตล้อมวงนี้เลยมาเดี๋ยวเราล้อมวงกันเลยมาเอาตรงนี้ก็ได้ครับมาท่านประธานภาคมา
เชิญท่าน เชิญเลยครับ ตรงนี้เลยก็ได้ครับ ทุกท่านประจำจุดตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะให้ทุกท่านผ่อนคลายอิริยาบถและปรับเก้าอี้ สักเล็กน้อยบอร์ดเคลียร์คืนได้เลยนะครับทีมงาน
เอาออกก็ได้พี่ออกเลยก็ได้ เอาออกไปก็ได้พี่
โอเคเดี๋ยวทีมงาน
โอเค
move board ออกทั้งซ้ายขวาเลยนะครับทุกท่านมองมาที่ท่านประธานและท่านรักติที่จะอยู่ตรง center นี้อยากให้เป็นวงเดียวกันได้ไหมครับทุกท่านขอเป็นวงเดียวกันเนาะ ใครอยู่วงนอกโคจรนะครับเราก็จะมองหน้าท่านไม่เห็นจะได้เห็นสายตาหน้าท่าทางกันครบทุกท่านขอบพระคุณอย่างสูงครับ3ตัวนี้ยังมีที่นั่งว่างอยู่เชิญได้นะครับ
มาทุกท่านเราใช้วิธี
ขยับเอาเพื่อนหน่อยครับ
วงกลมล้อมรอบกันนี่แหละนะครับ